กราบสวัสดีด้วยครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง VRVSCH Channel และเราอยู่ในเกม Cabal Ultimate Cabal Bubble นั่นเองครับ และสำหรับในคลิปนี้ครับ เราจะมาแนะนำและอธิบายกิจกรรม Presale ของเรานั่นเองนะครับผมว่ามันดีและมันคุ้มค่ากันยังไงนั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับ กิจกรรม Presale นั่นเองซื้อล่วงหน้ารับโบนัส Frost Gem สูงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ราคา back สิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห อย่างเวอร์ไม่ใช่กิจกรรมเสียงมึงเนี่ย ไม่ครับผมและไอเทมสุด rare อีกมากมายสำหรับกิจกรรม Presale หรือไม่ใช่กิจกรรมเขาเรียกว่าโปรโมชั่น Presale ดีกว่านะครับผมสำหรับ Cabal Ultimate Combo นั่นเองนะครับ สามารถกดเข้าไปได้เลยปึ้มเข้ามา เดี๋ยวเราจะอธิบายกันแบบทีละขั้นทีละตอนเลยเลยกันนะครับสำหรับวิธีการ ซื้อหรือว่าวิธีการเล่นของมันเนี่ยก็คือพูดง่ายๆเลยมันคือการสแตมป์นะครับการสแตมป์เนี่ยช่องละหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งแถวจะมี ห้า ช่อง พอเราสแตมป์ครบหนึ่งแถวเราจะได้ของรางวัลด้านหลังอ่าโอเค เข้าใจตรงกันนะจะมีทั้งหมด สิบ แถวนะครับผมจะมีทั้งหมด สิบ แถวแล้วสังเกตดีๆนะครับ Frost Gem เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับในการเติมคุ้มค่าที่สุดต้องทำยังไงก็ได้ครับผมให้มันมาช่องสุดท้าย พูดง่ายๆว่า หนึ่ง กระดานเนี่ยจะใช้ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับจะเป็นอะไรที่คุ้มค่าที่สุดเพราะอะไร เวลาเราเติมแถวแรกเห็นปะเราจะได้แค่ ห้าหมื่น เท่านั้นนะครับในมูลค่า ห้าร้อย เท่ากัน แต่ถ้าเรามาเติมแถวหลังสุดเห็นไหมเราจะได้ถึง หนึ่งแสน Frost Gem นะครับผมในมูลค่า ห้าร้อย บาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วในการเติมคุ้มค่าที่สุดก็คือจะต้องครบ สิบ แถวเนี่ยคือคุ้มค่าที่สุด แต่ถ้าใครมีประมาณไหนก็เติมประมาณนั้นก็ได้นะครับ แล้วก็ของรางวัลด้านหลังเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับแถวแรกเนี่ยจะได้เกต Core Set นะครับ แถว สอง ได้ High แถว สาม ได้ Medium Frost Core High อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหลังนะครับ และเซิร์ฟเนี่ยผมบอกให้นะครับสำหรับต้นเกมเนี่ย Frost Core ก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับเหตุผลเพราะว่า patch นี้นะครับผมในการอัพสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะไม่ต้องเก็บเลเวลแล้ว พูดง่ายๆว่าคุณมีงบประมาณในการซื้อ Frost Core ไปทำ Frost Essence เท่าไหร่ จะมี stat เพิ่มขึ้นจากการสัตว์เลี้ยงมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับ อธิบายง่ายๆเดี๋ยวเราค่อยไปทำคลิปเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงกันอีกทีนึงนั่นเองนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นได้กล่องคริสตัลและ Midas นั่นเองนะครับเป็น Crystal Box นะครับกับ Midas Box ขออนุญาตเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับสามารถไปดูได้ตรงนี้เลย Crystal Box นะครับจริงๆ Crystal Box เนี่ยจะได้ตั้งแต่กล่องแรกแล้วจนถึงจนถึง สิบอยู่แล้วนะครับแต่ส่วน Midas เนี่ยจะได้เป็นแถวที่ หก ขึ้นไปนะครับผมพูดง่ายว่าเหมากระดานเนี่ยจะได้มาห้ากล่อง ส่วนคริสตัลเนี่ยจะได้มา สิบ กล่อง เดี๋ยวเราไปดูของกัน ของมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใบไฮเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็น random นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีโข่งมีเคิงด้วยนะ แล้วก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ costume ซะส่วนใหญ่นั่นเองนะครับสำหรับคริสตัลก็คือของไม่ได้แบบหวือหวาหมาเห่าอะไรมากมายนะครับส่วนของ Midas เนี่ยจะเป็นเอ่อเจาะนะครับผมเจาะ costume นะครับไม่ว่าจะเป็นสามอันเลยก็คือมันเป็นเจาะเคลสก็คือระบบ costume นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีใบสุ่ม costume ด้วยนะครับแล้วก็เป็น จี เอ็ม จี เอ็ม Blessing แล้วก็ยาอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นนะครับในการที่เรานะครับผมเปิดครบ ห้าพัน บาท หรือว่าเหมาทั้งกระดานเนี่ยเราจะได้สิทธิพิเศษคืออีก สอง กล่องนี้นั่นเองนะครับสำหรับ สอง กล่องนี้คืออะไรนะครับกล่อง Ancient Box เนี่ยพูดง่ายๆเลยนะครับมันคือกล่อง costume นั่นเองพูดง่ายๆเราเติม เก้า กระดานเราจะได้ costume ทั้งหมดเนี่ยเก้าอันและ เก้า ชุดไม่ซ้ำนั่นเองนะครับสำหรับ Ancient Box นั่นเอง แล้วต่อไปครับผมจะเป็นกล่อง Goddess Box นั่นเองครับสำหรับ Goddess Box เนี่ยผมบอกเลยว่าของ rare ค่อนข้างเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น Costume อันนี้นะครับหรือว่าจะเป็น costume อันนี้คือโคตร rare นะครับเหตุผลเพราะว่ามันจะมี stat เสริมนั่นเองจะเป็น status เสริมขึ้นมานะครับเราสามารถดูรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยนะครับนี่เลย เห็นไหมนะครับอันนี้จะเป็น max rate นะครับผมแล้วก็ skill amp สองแล้วก็ crit rate อันนี้ไม่ใช่ว่าในรูนะครับมันจะเป็นติดติด crest เลยไม่ใช่นามสกุลแล้วก็ไม่ใช่ในรูมันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับ Radiant Crest of Life นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยบอกเลยว่าโคตรดีคือ costume สองเนี้ยบอกเลยว่าโหดมากนั่นเองนะครับแล้วก็ Perfect Call High นะครับแล้วก็มอไซค์นะครับผมจะเป็นเพเนเก้าสิบห้านะครับ crit rate สี่นะครับ crit damage แปดแล้วก็เจาะขาว หนึ่งเม็ดด้วยโอ้โหได้เจาะขาวด้วยเหรอ เช็ดตะเป็ดโอ้ no โอ้ no โอ้ no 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 ของโคตรดีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลายๆคนอาจจะบอกวิ เพเนเก้าสิบห้า crit rate สี่ crit damage แปดมันจะไปดียังไง แต่คืออย่าลืมนะครับว่าตอนแรกๆอ่ะมอไซค์ พี ดับเบิลยู ห้า คือหายากมากนะครับแล้วได้เพเนเก้าสิบห้าคือหาโคตรยากนั่นเองนะครับ บวกเจาะขาวอันนี้คือเขาเจาะไปแล้วปะอันนี้น่าจะเจาะไปแล้วปะเพราะเขาได้เป็น crit damage แปดเพราะว่ามันมีสองรูถูกไหมและ rate หนึ่งรูใช่ปะน่าเจาะไปแล้วแต่เขาบอกว่าบวกเจาะขาวอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับแต่คิดว่าน่าจะเจาะไปแล้วนะครับก็คือพูดง่ายว่ามอไซค์สามรูนะเพราะว่า crit rate สี่นี่คือหนึ่งรู crit rate แปดใช่ครับน่าจะประมาณนี้แล้วก็จะเป็น costume นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Cherry Blossom นั่นเองนะครับและสำหรับในวันนี้ยังอธิบายไม่จบและยังไม่จบเพียงแค่นั้นนะครับในการเติม Presale เนี่ยบอกเลยว่าทุกๆการประทับนะครับจะได้ Leafgem และ Arkgem นั่นเองถามว่า Leafgem และ Arkgem หลายๆคนอาจจะยังสงสัยว่ามันคืออะไรและมันทำอะไรได้บ้างครับสำหรับใน mobile เนี่ยขออนุญาตอ้างอิงจาก mobile แล้วกันเนาะอ้างอิงอ่ะผมไม่รู้จะหาข้อมูลอ้างอิงมาไหนถ้าไม่ใช่ mobile เนาะนะครับสำหรับ Leafgem สองพัน แต้มเนี่ยถามว่ามันเยอะไหมเยอะนะค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับว่า Arkgem ห้าสิบ แต้มป่ะเดี๋ยวเราไปอ้างอิงจาก mobile กันครับสำหรับตรงนี้นะครับผมพูดง่ายๆเลยอ่ะอธิบายแบบง่ายๆ basic basic เลยนะครับอันนี้ก็คือหารสิบจะเท่ากับมูลค่าเงินที่เราเติมไปนะครับสำหรับแพ็คนี้เราใช้ประมาณสี่สิบเก้าบาทถูกไหมสี่สิบเก้าบาทเนี่ยเราจะได้ Leafgem เพียงแค่สี่ร้อยเก้าสิบพูดง่ายว่าคูณสิบเข้าไปนะครับก็ได้คูณสิบหรือว่ามูลค่าที่เราซื้ออย่างเช่นอันเนี้ยสามร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยเราจะได้ Leafgem ทั้งหมด สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับแต่ของ Presale ตอนนี้เห็นไหมเราเสียหนึ่งร้อยต่อหนึ่งช่องแต่เราได้ถึง สองพัน แต้มพูดง่ายๆว่า Leafgem นะครับจะได้มากกว่าการที่เราเติมปกติถึงหนึ่งเท่าตัวคือเยอะมากนะครับและหลายคนอาจจะบอกเฮ้ย Leafgem มาทำอะไรได้หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจ Leafgem นะครับสามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับร้านค้าโบนัสนะครับซึ่ง Ultimate Combo เนี่ยก็มีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับร้านค้าโบนัสเดี๋ยวผมพาไป เห็นไหมร้านค้าจะมีเหมือนกันนะครับจะมีร้านค้าทั่วไปร้านค้าโบนัสและร้านค้า Celestial นั่นเองนะครับส่วนร้านค้าโบนัสตอนนี้มันยังไม่มีอะไรนะครับผมสำหรับใน พี ซี แต่ mobile ขออนุญาตพาไปดูแล้วกันนะครับสำหรับ mobile นะครับมันจะเป็นประมาณนี้เลยเราสามารถใช้ Leafgem มาซื้อได้แต่แพ็คตรงนี้มันจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นโปรโมชั่นนะครับก็คือจะเป็นโปรโมชั่นมาแบบเป็นช่วงๆนะครับจริงๆมันมีเยอะกว่านี้เยอะนะแต่มันหมดโปรโมชั่นไปแล้วอย่างเช่นอันนี้นะครับเราใช้ Leafgem เห็นไหมห้าพันนะครับได้หนึ่งแพ็คถามว่าได้อะไรบ้างเห็นไหมเราได้ Frost Gem นะครับได้สัตว์ขี่ที่สิบห้าวันด้วยเลยครับแล้วก็ได้เป็นคอสตรง costume ได้มอไซค์อันนี้มาช่วยเล่นก็ถือว่าค่อนข้างดีมากๆจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแพ็คเป็นพ่วงโปรเนี่ยก็ถือว่า มีไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามก็คือดีจริงๆนะครับและบางทีอาจจะมีหิน X ตรง X ตีมมาขายด้วยนั่นเองนะครับสำหรับ Leafgem อันนี้เป็นอันนี้ก็เป็น costume เห็นไหมจะได้เป็น costume มังกรเลยนะแสนหนึ่งแสน Leafgem นะครับตกประมาณถ้าตอนนี้เติม ห้าพัน บาทเนี่ยเห็นไหมเราเติม ห้าพัน บาทเราได้แล้วนะครับผมสำหรับแพ็คเนี้ยนะครับได้ costume ฟรีๆเป็นสัตว์อย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเค แต่อย่าลืมนะครับ Leafgem เนี่ยมันคนอ่านบอกอุ้ยเติมตั้ง ห้าพัน บาทเนี่ยมันคือของแถมพูดง่ายๆว่ามันคือของแถมนั่นเองนะครับสำหรับ Leafgem นั่นเองส่วนอีกตรงนึงนะครับที่เราจะเติมคือเราจะได้ Arkgem นั่นเองขออนุญาตอ้างอิงจาก mobile เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ Arkgem นะครับของ mobile เนี่ยมันจะยาวหน่อยนะคลิปนี้ขอประทานโทษด้วยนะครับผมไม่รู้จะอธิบายไงนะครับพยายามอธิบายให้มันเข้าใจง่ายสุดแล้วนะครับของ Arkgem เนี่ยถ้าพูดตรงๆนะครับมันคือสกุลเงินที่เราเอาไว้ซื้อในร้านค้า Celestial นะครับร้านค้า Celestial คืออะไรนะครับอ้างอิงจาก mobile แล้วมันจะเป็นโปรโมชั่นประมาณนี้นะครับหรือจะเป็นนะครับผมเป็นแพ็คนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นแพ็คเนี่ยซื้อสุ่ม dungeon รายสัปดาห์ผมคิดว่า พี ซี ก็น่าจะมีเช่นเดียวกันเห็นไหมใช้เพียงแค่หนึ่ง wallet point หนึ่ง wallet point เนี่ยตกประมาณสิบสตางค์นะครับเพราะว่าสิบ wallet point จะประมาณหนึ่งบาทนะครับสิบ wallet point จะประมาณหนึ่งบาทเห็นไหมแล้วเราใช้ Arkgem เพียงห้าสิบต่อแพ็คนะครับผมประมาณนี้ในการแลกต่อหนึ่งดันบอกเลยว่ามันโคตรดีนั่นเองนะครับสำหรับ Arkgem ยิ่งใครมีเยอะๆเนี่ยยิ่งดีมากๆแล้วมันสามารถแลกได้หลายอย่างแต่อันนี้ผมบอกตรงว่า พี ซี กับ mobile เราต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าของข้างในเนี้ยมันจะแตกต่างกันยังไงบ้างนั่นเองนะครับแต่ความพิเศษของ Arkgem มันยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะครับผมจะบอกให้ว่าเห็นไหม Arkgem นะครับผมอธิบายแบบสั้นๆเลยนะครับตอนนี้สมมุติว่าผมมี Arkgem อยู่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง เนาะนะครับผมมีด้านหน้าเนี่ยคือสิ่งที่ผมใช้ได้ส่วนด้านหลังเนี่ยคือเป็นสิ่งเหมือนเหมือนแท้งน้ำนะครับอธิบายพูดง่ายๆเหมือนเหมือนแท้งน้ำแท้งหนึ่งนะครับทางทีมงานเนี่ยนะครับหรือว่าทางตัวเกมเนี่ยจะมาเติม Arkgem ให้เรานะครับในทุกวันจันทร์บ่ายโมงนั่นเองพูดง่ายๆว่าสมมุตินะครับผมซื้อตรงเนี้ยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมซื้อให้ดูเลยนะครับปึ๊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 บ ห้าหกอ่ะสมมติผมซื้อไปนี้ปึ๊บหกหมื่นปึ๊บ อ่ะผมซื้อเสร็จปุ๊บนะครับเห็นไหมตอนนี้ Arkgem มาผมเหลือ เก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง นะครับทุกๆวันจันทร์บ่ายโมงนะครับทางตัวเกมนะครับหรือว่าทางเกมเนี่ยจะรี Arkgem ของเราให้มาเท่ากับด้านหลังคือ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง Arkgem นั่นเองพูดง่ายๆว่าวันจันทร์หลังจากบ่ายโมงเราจะมี Arkgem เต็มทุกอาทิตย์มาให้เราใช้กันนั่นเองนะครับบอกเลยว่า Arkgem เป็นอะไรที่โคตรดีแล้วมันยังมีอะไรมากกว่านั้นเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องยศเรื่องอะไรแต่ พี ซี ตอนนี้ยังไม่ประกาศออกมาว่ายศมันคืออะไรนั่นเองนะครับแต่รู้สึกว่าตอนนี้ mobile กับ พี ซี Arkgem จะไม่ได้รวมกันนั่นเองนะครับแต่นะครับอีกไว้อย่างหนึ่งนะครับผมสมมติ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง เนี่ยอาทิตย์หน้ารีเนี่ยไอ้ตรงนี้คือตัดทิ้งหมดด้านหน้าคือลบทิ้งหมดแล้วมันจะเติมเต็มด้านหลังของเราก็คือ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง เราจะไม่ทบไปในอาทิตย์หน้านะครับผมพูดง่ายๆว่ามันจะไม่ใช่ว่าเราเหลือ แปดหมื่น ไม่ใช่นะครับมันไม่ทบนั่นเองนะครับจะเต็มแค่ด้านหลังเท่านั้นนี่แหละคือข้อดีของ Arkgem มากๆนั่นเองนะครับแล้วซึ่งขออ้างอิงยังไม่จบนะครับนี่เลยนะครับการได้ Arkgem นะครับของ Cabal Mobile เนี่ยค่อนข้างที่จะยากประมาณหนึ่งอย่างอย่างเช่นนะครับเราเติมแพ็คหยวนอันนี้แพ็คประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับก็คือหารสิบเข้าไป หนึ่งพัน บาทเนี่ยเราได้เห็นไหมพูดง่ายๆว่าหารสิบ เข้าใจไหมเราเสียก็คือหารสิบอะพูดง่ายๆเราเติมหนึ่งร้อยบาทเราจะได้ Arkgem เพียงแค่สิบเท่านั้นนะครับอันนี้เติมพันได้ร้อย นะครับเติมหกสิบส่วนแพ็คนี้นะครับเติมหกร้อยบาทเราจะได้เพียงหกสิบเท่านั้นแล้วแต่แพ็คแล้วแต่โปรโมชั่นนะครับมันจะไม่เท่ากันนั่นเองแต่นะครับตอนนี้ Arkgem นะครับเห็นไหมเราสแตมป์หนึ่งช่องนะครับหนึ่งร้อยบาทเราจะได้ Arkgem ห้าสิบแต้มเท่ากับเพียงแค่หารสองเท่านั้น Arkgem นะครับผมใน mobile หารสิบซึ่งแพ็คเป็นปกติจะหารสิบแต่อันนี้ Arkgem เราจะได้มูลค่าหารสองเช่นเติมหนึ่งร้อยได้ห้าสิบแต้มซึ่งถ้าเป็น mobile เติมหนึ่งร้อยจะได้เพียงแค่สิบแต้มเท่านั้นบอกเลยว่าได้ Arkgem เยอะมากเช่นเดียวกันนะครับคือแพ็คเนี้ยผมบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มนะครับส่วนของพวกนี้หลายๆคนอาจจะมองว่ามันเกลือแต่ถ้าเรามองในมุมหนึ่งมันคือของแถมเพราะว่า Forgem เนี่ยมันได้เยอะมากๆแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ประมาณนี้แล้วยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะครับเรายังได้ wallet point นะครับใน Presale Cashback คืน สิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆว่าเราเติม สองหมื่น แล้วได้คืน สองพัน นะครับแล้วยังไม่หมดเพียงแค่นั้น Richman Shop นะครับเพียงแค่เติมคุณเติมกับ Richman Shop คุณจะได้โบนัสด้วยนั่นเองโคตรเยอะนะครับสำหรับ Richman Shop นะครับนี่เลยคุณเติม หนึ่งหมื่น บาทคุณจะได้โบนัสเพิ่มถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้ หนึ่งพัน บาทแล้วแล้วก็เราไปใส่ wallet point ได้เดี๋ยวเราจะได้ cashback คืนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ หมื่นหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆว่าเราได้ wallet point เหมือนคืนประมาณ สองพัน บาทกลมๆบวกลบนิดหน่อยนะครับประมาณนี้เลยผมบอกเลยมันคุ้มไหมมันคุ้มแหละนะครับเพราะว่าอย่าง mobile เนี่ยหลายๆคนก็เสียดายนะครับในแบบ presale อยากให้เอากลับมานะครับซึ่งเขาไม่เอากลับมาแล้วนะครับในการเติมคุ้มค่าเท่านี้นั่นเองนะครับส่วนใครเนี่ยขออธิบายอีกทีนึงส่วนใครเนี่ยถ้าอยากเติมเติมได้นะครับเติมได้เลยแต่เติมแบบ พอมีพอกินแล้วกันนะครับมีเท่าไหร่เติมเท่านั้นนะครับแต่ถ้าใครมีบ้านนะครับเอาไปเข้าแบงก์ซะส่วนใครมีรถเข้าไฟแนนซ์ซะนะครับอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดยอกยอกอันนี้แซวเล่นเลยบ้าอย่าไปทำกันนะครับผมแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนลอยคอแน่รอคอยนั่นเองนะครับผมตอนนี้เรามีแต้มอยู่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทนะครับแต่เราจะเปิดสามกระดานเพราะว่านี่ถ้าเติมไม่ครบอ่ะมันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับขออนุญาตเติมสามกระดานก่อนแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นั่นเองนะจ๊ะไปะแล้วเราก็ลุยกันเลยครับผมสำหรับสามกระดานเราง่ายๆครับสแตมป์ออไปเลยนะครับกดเติมไป บึ๊บนี่ครับเรียบร้อยแล้วเราได้เพชรทั้งหมด เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ Leafgem หนึ่งแสนนะครับ Arkgem สองพันห้าร้อย ลุยนะครับนี่คือหน้าแรกผ่านไปนะครับเวลาเราจะมากดรับของเนี่ยเราสามารถเปิดตรงนี้ได้เลยเห็นไหมนะครับสามารถเปิดกลับมาเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้คือหน้าแรกนะครับหน้าที่สองครับเปิดไป แล้วเดี๋ยวเราค่อยเปิดทีเดียวนะครับเรียบร้อยนะครับสามหน้าเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยด้านล่างนั่นเองครับเปิด Crystal Box นั่นเองนะครับ เปิดทั้งหมดสิบกล่องเลยครับหลุมลุย Richman Shop ร้านเติมเกมถูกและไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Cabal Infinite Combo บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นนะจ๊ะ
สำหรับใครที่ฟาร์ม Cabal แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียว และกังวลว่าเครื่องร้อน แบตเสื่อม โทรศัพท์พัง วันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่ทำให้เรื่องของการฟาร์มเป็นเรื่องที่ง่ายและโคตรสะดวก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่สามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้แบบทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือ ปิดคอม แบตหมดโทรศัพท์พัง ตัวเกมยังคงฟาร์มให้เราอยู่นั่นเอง UgPhone ราคาเพียงเริ่มต้นวันละ สิบ บาท ใครที่อยากลองใช้แนะนำแพ็กเกจ จี วี ไอ พี แพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สอง บาท แต่การใช้งานจะลื่นและสนุกมากกว่าเดิม ลิงก์โหลดใต้คลิปได้เลย แต่อย่าลืมกรอกโค้ด VRVSCH รับส่วนลด ยี่สิบ บาท หรือต่อเวลาฟรี ใครอยากสบายโหลดเลย
ปึ้ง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  ปั๊บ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  สิบกล่องผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่ครับสิบกล่องที่สองสำหรับอันนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับเปิดเปิดไปเลยนะครับ ได้โข่งห้าอันแต่โข่งแรกๆก็น่าจะพอมีราคาอยู่แล้วมั้งกะละมังนะครับผมเราก็ไม่ชัวร์เหมือนกันป่ะสิบที่สามครับลุย สวป ตาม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 นี่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเรามาเปิดกล่องไมดัสเรามีทั้งหมดสิบห้าสิทธิ์นั่นเองครับดูของด้านในก็ไม่ค่อยมีอะไรเช่นเดียวกันนะครับเราจะเปิดไปเลยลุย บึ๊บ ตาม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 ปั๊บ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  โอ้เราได้ที่จอดทั้งหมดสิบอันเลยนะผมว่าค่อนข้างดีนะครับเราน่าจะเอาไปขายได้นะครับ ลุย ลุย สาม เออ กันแตกส้มมันดีเลยวะนี่ไงนะครับต่อไปเรามาชุด Ancient นะครับเราขออนุญาตบอกก่อน อืมอืมอืมเราจะไม่ดูที่ความแรงนะ ผมจะดูว่าชุดที่เราอยากได้กันผมอยากได้ Summer Set หวังไม่เยอะเลย ไอ้ห่าหวังไม่เยอะเลยปะสำหรับชุด Ancient Box นั่นเองครับขออนุญาตอันนี้ปิดแอนิเมชันแล้วกันนะครับลุย Ancient Box กล่องแรกครับผมไป ขอเป็นชุดนี้เลยนะครับผม Blessing Summer Set สาธุ หมังสีโสซือเกเล่ากาย เฮ้ Blessing Summer Set มา เฮ้ นี่เกือบแล้วเกือบได้เกือบก็เฮียแล้ว ลุยกันต่อในกล่องที่สองจ้ะ เฮ้ นี่ไง costume Legend of the Yellow ชุดสุดท้ายครับผมไป เฮ้ Blessing Summer Set เกือบแล้วนิดนึง <sighs> ไม่ได้ชุดส้มเลยฮะนี่เห็นไหมเคลมนะมันจะได้ไม่ซ้ำนะครับมันจะได้ไม่ซ้ำนั่นเองปะนะครับต่อไปไปลองที่ God's Dead Box นั่นเองนะครับผมไม่ขออะไรมากผมพูดจากใจเลยไม่ขออะไรมากขอมอไซค์กับไอ้ตรงเนี้ยสามชุดนั่นเองนะครับไป ได้ legend เลยเหรอวะ ขนาด costume ยังไม่ได้เลย สาธุ นี่ไง เฮ้ ลุย นี่ไง เชี่ย เรียบร้อย ขออนุญาตขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมเปียขอให้รวยขอให้รวย ไอ้เชี่ย ตามสภาพแต่ถามว่าซีเรียสไหมไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ครับเพราะสิ่งที่เราได้จริงผมบอก Leafgem ผมอยากได้มากตอนนี้นะครับตัวละครผมน่าจะมี Leafgem ประมาณสามแสนแล้วปะ เนี่ย Leafgem ผมได้สามแสนแล้วนะครับแล้วก็ Arkgem เจ็ดพันห้าร้อยนะครับผมเตรียมตัวระเบิดระเบ้อได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับคือผมเปิดไปแล้วประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรม Presale น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมใครที่ชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยจะเป็นพระคุณมากๆนะครับผมและกราบฝันดีราตรีสวัสดิ์เล่นเกมเล่นได้แต่พอดีนะจ๊ะแล้วก็กินข้าวกินให้แต่พอดีเช่นเดียวกันครับอย่าลืมเอาตังค์มาเติม Presale กันนะจุ้ยบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันจ้า